ทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะครับของการ รีเฟรมกล้อง 300 องศานะครับ ไม่ว่าจะเป็น GoPro Max Insta360 แล้วก็ GoPro Fusion นะครับ อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมมา test วิธีการก็จะเป็น GoPro Max ตัวนี้นะครับ แล้วก็ iPhone นะครับ ซึ่ง Android กับ iPhone นั้น เจ้า iPhone OS จะใช้งานได้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย <laughs> ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆเปิด ไอ้ GoPro Max ขึ้นมาก่อนฮะ แล้วเราก็ไปเชื่อมต่อ GoPro Max กับ iPhone ให้เรียบร้อย ไปที่ Present ไป Connection ไป Connect Device ไป GoPro App แล้วเราก็ไปเปิด GoPro App กัน เพื่อจะเชื่อมต่อ GoPro Max นะฮะค้นหา Wi-Fi โอเค เรียบร้อย Connection Success โอเค แล้วก็เราก็ไปที่ Media Joy ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นในไฟล์300องศานะฮะ เราเลือกมาสักไฟล์หนึ่งไฟล์วิดีโอ อาจจะเป็นไฟล์ตัวนี้ เราต้องไปกดนี่ กดในนี้ให้มัน ฟรีก่อนก็ไปกด cut ง่ายๆแค่นี้แล้วก็ save as new clip นะฮะ เดี๋ยวมันกำลังเซฟอยู่ โอเค มาแล้ว นี่เราไป download to app ก่อน เราก็ view media โอเค มาแล้ว ทีนี้เราก็เปิดเข้าไป ที่ media ทีนี้มันจะขึ้นเห็นไหมเพื่อนๆครับ ขึ้นจุดละ เห็นไหมจุด mark เนี่ย โอเค เราเริ่มนี่เลย เริ่ม reframe นะครับ เจอตรงไหนก่อน แล้วก็ mark ไว้ โอเค แล้วก็ไปเรื่อยๆ หมุนตามใจชอบเลย ทีนี้เราก็นี่เลยมากดตรงนี้นะฮะให้เส้นประเห็นไหมเพื่อนๆเส้นประ ให้มันตรงเส้นประรอบนึงที่เราต้องการ เราจะหมุนแบบเป็นวงกลมนี่ก็ได้ครับ ประมาณนี้ จบ แล้วก็เซฟคลิป ง่ายแค่นี้ครับ render วิดีโอ สักครู่ เดี๋ยวเรามาดูผลงานนะทำ reframe ผ่านมือถือผ่าน iPhone ง่ายสุดดีสุด แล้วก็เสถียรที่สุดละ ผมว่ามันที่ iPhone มันค่อนข้างจะยากผมเคยลองแล้ว นี่ครับ success แล้วก็ลองดู View Media ครับทีนี้ โอเคนะ นี่เพื่อนๆก็ นี่ครับตามที่เรานั่นเลย แล้วเราก็ไปตั้ง speed ที่แอปได้ครับ speed ให้มันช้ากว่านี้เพราะนี่มันจะดูเร็วๆหน่อย ก็จะประมาณนี้ครับ ครับง่ายๆแค่นี้ครับเพื่อนๆลองไปทำดูกันได้นะครับ